เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวสามีไม่ยอมรับ เลี้ยงลูกมาคนเดียวจนโต ส้มเช้งกับชีวิตที่ต้องสู้ เราจะพาทุกคนมาดูเรื่องราวของครอบครัวตลกสาวสำหรับปุญญวรรณพงษ์สุวรรณหรือที่คนรู้จักกันในนามว่าส้มเช้งสามช่านั่นเองค่ะ โดยชีวิตของเธอนั้นกว่าจะมาประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ส้มเช้งมีลูกสาวสองคน ชื่อน้องหยกกับน้องคิม ตอนนี้ก็โตเป็นสาวแล้วล่ะค่ะ ความสวยนั้นได้คุณแม่มาเต็มๆ และยังมีความสามารถไม่แพ้กันด้วย แต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะเลี้ยงลูกสาวโตมาได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะอดีตสามีของเธอ ได้ปฏิเสธว่านั่นไม่ใช่ลูกของเขา เพราะเธอเคยพูดผ่านรายการและเปิดใจเรื่องราวชีวิตเอาไว้ แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าสามีของเธอนั้นเป็นใคร ตลอดระยะเวลาที่เลี้ยงลูก ก็เพิ่งจะเปิดตัวให้หลายคนได้รู้กันอย่างชัดเจนเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เอง เรียกได้ว่าตอนนี้เธอมีลูกสาวที่น่ารัก และคอยดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ